ก็มาเพิ่มเติมความรู้ให้กับ หลายๆท่านนะคะที่มีอาการปวดกรามนะคะ แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้อยหน่าจะมาตอบคำถามนะคะให้กับ ท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ น้องหรือพี่ท่านหนึ่งนะคะที่เข้ามาเขียนใต้คอมเมนต์การนวดหน้ากดจุดเพื่อลดปัญหาปวดกรามหลังกรามค้างนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถนวดหน้ากดจุดตัวเองได้บ่อยๆหรือเปล่าใช่ไหมคะ เราเนี่ยสามารถนวดหน้ากดจุดให้กับตัวเองได้บ่อยๆครั้งต่อวันเลยนะคะไม่มีขีดจำกัดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาทำความเข้าใจ ข้อข้อหนึ่งก่อนนะคะก็คือ บางครั้งนะคะการที่เรานวดหน้ากดจุดบ่อยๆนะคะ หลังที่เรานวดหน้ากดจุดไปแล้วนะคะบางคนนะคะอาจจะมีอาการแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ เอ่อ คือกล้ามเนื้อระบมนะคะอาจจะมีการกล้ามเนื้อ ระบมเกิดขึ้นนะคะก็ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า ผิวพรรณของคนเราแล้วก็ร่างกายของคนเราเนี่ย มีการรับความเจ็บนะคะความเจ็บปวดเนี่ยได้ไม่เท่ากันนะคะถ้าใครนวดหน้าแล้วนวดหน้ากดจุดบ่อยๆเนี่ยแล้วเกิดอาการแบบว่าระบมกล้ามเนื้อนะคะก็ สามารถลดการกดจุดนะคะ เอ่อคือไม่ต้องกดซ้ำบ่อยๆนะคะคือหมายถึงว่าลดระยะการกดจุดให้ให้น้อยลงนะคะเพื่อที่จะแบบว่าให้สภาพ กล้ามเนื้อของเรานะคะไม่มีการระบมนะคะผิวพรรณของเราไม่มีการระบมนะคะ แล้วเราค่อยกลับมา กดจุดได้อีกนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะการนวดหน้ากดจุดเนี่ยบนใบหน้าของเราด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ คือถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรารับ เรารับความเอ่อความเจ็บปวดนะคะในเวลาที่เรากดจุดได้นะคะ มันก็จะยิ่งดีกับ ตัวของเราเองนะคะก็คือ ก็คือว่ามันจะแบบว่าทำให้เราเนี่ย หาย ลดอาการการเจ็บปวดเนี่ยได้ไวขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้การขับเคลื่อนของกรามนะคะกลับมา ทำงานได้ปกติได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าใครทำแล้วแบบมีอาการที่แบบว่า ระบมก็ให้ทำน้อยลงก็ได้ค่ะคือไม่ต้องทำซ้ำบ่อยนะคะคือถ้าเรารับความ เจ็บปวดนั้นได้ก็สามารถทำได้บ่อยๆนะคะก็ดูตรงนั้นเป็นหลักเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะการนวดหน้ากดจุดนะคะคือรายละเอียด ของการนวดหน้ากดจุดในวันนี้น้อยหนาก็มาเพิ่มเติมความรู้ให้กับ หลายๆท่านนะคะที่มีอาการปวดกรามนะคะแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะก็ลองนำเอาไปทำดูนะคะ ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของน้อยหนานะคะแล้วก็ กดติดตามนะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้อยหนาได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะก็สำหรับวันนี้น้อยหนาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะใครมีคำถามอะไร ที่อยากจะสอบถามน้อยหนาถ้าน้อยหนาสามารถตอบให้ได้นะคะน้อยหนาจะตอบให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ